สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายสนก็จะมา เก็บภาพสวยๆงามๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมอีก สักหนึ่งคลิปเนาะค่ะ FC ทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลาย วันนี้หนาวเกือบ20ค่ะลบเกือบ20อีกแล้วค่ะทั้งอาทิตย์เลยค่ะปี อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะหนาวมากเลยค่ะดูยายสนห่อไม่รู้กี่ชั้นค่ะหมวกก็2ใบ3ใบค่ะหนาวมากเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ยายสนก็พามาชม บรรยากาศที่หนาวเหน็บค่ะพี่น้องค่ะหนาวมาก หนาวจริงๆหนาวอีหลีอีหลอหนาวจริงๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าป่านนั้นยายสนก็ยังอุตส่าห์ออกมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อค่ะเพราะว่ายายสนก็ตั้งใจจะมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชม FC ทั้งหลายลูกๆหลานๆทั้งหลายเด้อค่ะถ้าได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยายสนก็จะพยายามนำคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะวันนี้ มันมีแดดค่ะมีแสงแดดแต่หนาวจริงๆพี่น้องเอ้ยหนาวจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่มีแสงแดดก็เป็นอีกจะบรรยากาศหนึ่งค่ะถ้าไม่มีแสงแดดก็จะมืดแต่ก็จะไม่ติดลบเยอะค่ะพี่น้องค่ะถ้าวันไหนติดลบเยอะๆจะมีแสงแดดค่ะพี่น้องค่ะเสียงยายสนก็จะไม่มีแล้วยายสนออกไปทำคลิปมาให้พี่ๆน้องๆค่ะ เวลามันหนาวนะคะพี่น้องค่ะยายสนจะอธิบายให้ฟังเวลามันหนาวขึ้นมามากๆเลย เวลาเราอ้าปากขึ้นนะจะพูดนะคะพี่น้องคะความหนาวของมันนะมันแห้งนะหนาวแห้งนะคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้พอเราอ้าปากขึ้นพอจะพูดนะคะเนาะ คอเราจะแห้งทันทีเราจะ เขาเรียกอะไรว่าสำลักทันทีเลยค่ะสำลักทันทีเลยค่ะเพราะว่าคอมันแห้งค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยเสียงหายหมดเพราะว่ายายสนไปพูดแปลบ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 อยู่ในปากค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่นี่เสียงมันก็เลยใช้ไม่ได้เลยสนก็เลยตัดเสียงนั้นออกมาพากใหม่ค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ กราบขอบพระคุณนะคะที่ได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะยังไงก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้คลิปออกมาให้นิ่งที่สุดให้ดีที่สุดสวยที่สุดค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะคนแก่เนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าจะทำได้สักแค่ไหน เห็นไหมคะปีนี้หิมะเยอะมากค่ะพี่น้องจ๋า หน้าบ้านยายสนเนี่ย จนถึงเลยค่ะจมขาเลยค่ะเดินลงไปจมขาเลยตรงแปลงผักค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เขาให้ไปเดินให้ไปเล่นสเก็ตสกีกันค่ะพี่น้องค่ะไป ทางเล่นสเก็ตสกีเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนก็มานำภาพให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมเพราะว่ามันมีแสงแดดค่ะพี่น้องค่ะภาพที่มีแสงแดดกับไม่มีแสงแดดมันจะแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะ เวลาแสงสะท้อนมามันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายสนก็ถึงว่าอดเก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลย อุตส่าห์เสี่ยงหนาวทนหนาวไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอกลับมาถึงบ้านก็ได้ผลเหมือนกันค่ะได้ผลอะไรค่ะพี่น้องค่ะที่ว่าเราอ้าปากพูดไปพอเสียงมันแห้งนะคะพี่น้องค่ะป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 ะพูดไปพูดมาเนาะเวลาไปพากอยู่ข้างนอกนะพี่น้องเอ้ยอุณหภูมิ-20นะคะ น้ำลายก็จะแข็งพี่น้องน้ำลายยายสนหม้อแข็งน้ำยายสนทำลักควันออกปากเลยทีนี้ ได้ผลอะไร เหมือนเราร้อนในนะคะมันหนาวมากค่ะพี่น้องค่ะในปากเราจะเป็นตุ่มแบบเหมือนเราร้อนในขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะต้นสนมันก็สวยงามเนาะค่ะอันนี้มันเป็นต้นคริสต์มาสค่ะพี่น้องค่ะ ยายสนก็ กด เก็บภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงยายสนก็กราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ FC ทั้งหลายผู้ชมทั้งหลายลูกๆและหลานทั้งหลายนะคะที่ได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางคลิปบาง ส่วนใหญ่บางคลิปยายสนจะทำคลิปออกมายาวสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายถ้ามันยาวไปก็กราบขออภัยนะคะพี่น้องค่ะถ้ายังไงก็เอาแค่ไหวเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็ทำมาเผื่อๆแผ่ๆพี่ๆน้องๆลูกๆและหลาน FC ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะบางคนบางท่านก็อาจจะชอบกำลังดูเพลินก็จบก่อนอย่างกันนี่แหละค่ะยายสนก็ทำเผื่อมาค่ะแต่พี่ๆน้องๆคนไหนไม่ถูกใจพี่ๆน้องๆก็ตัดสินใจเอาเองนะคะยายสนก็ไม่ว่าค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็กราบขอบพระคุณนะคะที่ได้เข้ามาชมยายสนยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆแล้วค่ะ ก็ทำตามภาษาคนแก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ยายสนอยู่ณที่ภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะ ส่วนใหญ่มันจะไม่เห็นตะวันนะคะพี่น้องค่ะวันนี้เลยเอาภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมเพราะว่าเห็นแสงตะวันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นปลาย ต้นเบิร์สค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหิมะมันไปเกาะเราทีนี้แสงตะวันมันก็มาส่องมันก็จะสะท้อนเป็นเกล็ดหิมะนะคะมันจะสะท้อนออกมาได้ รูปภาพมาฝากพี่ๆน้องๆให้ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะพี่น้องค่ะยายสนพามาเที่ยวฟินแลนด์ค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเพราะว่าปีนี้มันก็หิมะเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยอดเก็บภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหน้านี้มันก็หน้าหนาวเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามันหน้าหนาวมันไปทางไหนมันก็มีแต่หิมะก็ไม่รู้จะไปถ่ายทำเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆดูก็เลยได้ดูแต่หิมะหิมะไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็ถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยดูฤดูกาลใบไม้ผลิยายสนถึงบอกว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ยายสนจะทำตามฤดูกาล ทำตามเทศกาลมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะยายสนก็พยายามที่จะนำคลิปใหม่ๆมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละ เวลาเนาะค่ะเนาะบางวันก็มีแดดบางวันก็มืดตอนนี้จะหนาวจัดมากค่ะลบ19 20ตอนวันนี้ก็ลบเกือบจะ20ค่ะพี่น้องค่ะตอนคืนก็ติดถึง20ตอนนี้ก็ลบ18ยายสนก็พยายามออกมาข้างนอกมาหาคลิปใหม่ๆให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสน ได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ FC ทั้งหลายลูกๆหลานๆทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ